ระับผลิตภัณฑ์โจที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเรียกว่า a j l o ลเอ็กเจโซนะครับมันมาจากคำว่า Exotic ต r กครับมันคือสายประกาศจากผลไม้นะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับถึงขึเจ็ดชนิดในกลุ่มเบอร์รี่ยกตัวอย่างเช่นอาเซียเบอร์รี่ครับบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ครับและยังรวมถึงพวกช็อคชิมมังคุดว่านหางจระเข้ต่างๆมากมายครับทำไมต้องเป็นผลไม้กลุ่มนี้ทราบไหมครับเพราะเรามีงานวิจัยแล้วครับว่าผลไม้กลุ่มนี้ครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิแดนต์สูงสุดเป็นติดอันดับของโลกเจเจลได้มีการคิดค้นครับเอางานวิจัยครับตอนนั้นมาดูแล้วสกัดเอาสารต้านอนุมูลอิสระรวมทั้งหมดผู้ชิดของผลไม้ที่ผมพูดถึงนี่แหละครับสกัดออกมามากกว่า2องชิ้ใส่ลงไปในเจลเบสซึ่งทำจับตัวแล้วก็พครับออกมาเป็นเอเจลเอ็กโซครับ ทำไมต้องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยอะไรเพราะวันนี้เองครับสารพิษต่างๆที่อยู่รอบัซเราเยอะเหลือเกินครับที่เป็นสาเหตุทําให้เกิดมะเร็งเกิดโรคต่างๆมากมายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิแดนต์เหล่านี้ครับเหมือนเกราะป้องกันร่างกายครับไม่ให้มีสารพิษต่างๆเข้ามาทำลายร่างกายเราเป็นเกราะป้องกันร่างกายจากภายในครับแม้ว่าบางทีเราเครียดเราอดนอนนะครับสารพิษต่างๆที่เกิดขึ้นจากร่างกายเราเนี่ยก็มีตัวนี้นะครับช่วยป้องกันไม่ให้มันทาลายให้เกิดความเสื่อมต่างๆของเซลล์เมื่อใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับทําให ความต่งต่างที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกมีการปรับสภาพดีขึ้นที่เห็นได้ชัดคืออย่างผิวหน้าครับจะใสขึ้นครับริ้วรอยก่อนวัยลดลงสิวฝ้าต่างๆลดลงครับหลายคนครับที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจหลอ,อ,อ,อดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจต่างๆอาการดีขึ้นหลายท่านครับผู้หญิงครับที่มีปัญหาปวดประจําเดือนเป็นประจาดีขึ้นหลายคนครับที่มีปัญหาภูมิแพ้จากการที่รับสารพิจต่างๆทำให้เกิดสายของภูมิแพ้แดีขึ้นด้วยเอเซลเอ็กโซหรือเอกโซเจตต์ สำหรับวิธีการรับประทานเอเจลเอ็กโตนะครับ คือเราทานตอนท้องว่างตอนไหนก็ได้ครับบางคนสะดวกตื่นเช้าทานได้เลยครับบางคนสดช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงเย็นหรือก่อนนอนทานได้หมดเลยครับแต่สําหรับผมเองแล anyway. ้วนะครับวิธีทานที่ดีที่สุดคือผมทานก่อนนอนเพราะผมทราบดีครับว่าเวลาเราทานไปแล้วก่อนนอนครับเนเจนต์เอ็กโซนะครับมันจะไปช่วยปรับสมดุลต่างๆในร่างกายเราครับทาให้สดชื่นขึ้นและที่เห็นได้ชัดเลยครับเวลาเราตื่นขึ้นมาครับการที่ร่างกายกระบวนการต่างๆเราครับมันจะมีการเปิดสวิตสดชื่นทันทีด้วยเอเจนต์เอ็กโซ แะครับ